สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังของผู้กำกับหญิงชาวฝรั่งเศส Claire Denis กันนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อว่า Chocolat ดินแดนโลกไม่ลืมกันครับ หนังจะเปิดเรื่องขึ้นมาที่ประเทศคาเมรูนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หญิงสาวคนนี้นะครับ เธอมีนามว่าฟรานซ์ เธอเป็นหญิงสาวอายุ สี่สิบ ต้นๆนะครับ ในขณะที่เรานะครับจะเห็นสองพ่อลูกผิวดำเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเธอนะครับก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ พอเธอเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วนะครับ เธอกำลังจะกลับโรงแรม ขณะที่เธอกำลังจะกลับอยู่นั้น จู่ๆรถก็มาหา ฟรานซ์ก็สงสัย จากนั้นชายคนดังกล่าวก็ลงมาจากรถ เขาบอกว่าคุณจะกลับโรงแรมใช่ไหม ซึ่งฟรานซ์ก็บอกว่าใช่ และจากนั้นเขาก็พาเธอขึ้นรถไปในที่สุด ในขณะที่ลูกชายเขามองดูอยู่ ฟรานซ์สวัสดีเด็กคนนั้น และจากนั้นเขาก็ขึ้นรถ เขาบอกฟรานซ์ว่าจะไปที่ไหน ซึ่งฟรานซ์ก็บอกว่าฉันจะไปที่เลมเบ้ค่ะ และจากนั้นเขาก็จัดให้ไปในที่สุด ชายคนนั้นก็บอกว่าจะไปทำอะไรที่เลมเบ้ ซึ่งฟรานซ์เธอก็บอกว่าพอดีฉันคิดถึงประเทศนี้ค่ะ ฉันเคยอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก ตอนที่ฉันเป็นเด็ก ซึ่งตัวของชายคนนั้นก็รู้ทันที และจากนั้นเธอก็เห็นสภาพบ้านเมืองของแคเมรูน พอเธอมาถึงที่เมือง เธอพยายามที่จะหารถเมล์แต่สุดท้ายเธอก็หาไม่พบ นั่นก็เลยทำให้เธอรอสูบบุหรี่อยู่นั้น จู่ๆชายคนดังกล่าวก็มาหาเธออีกครั้ง จากนั้นเขาบอกว่าคุณจะไปที่โดลาใช่ไหมครับ บอกตรงๆนะ รถเมล์แถวนี้ค่อนข้างหายากหน่อย มากับผมไหมครับคุณผู้หญิง และจากนั้นเธอก็ขึ้นรถ และขณะที่อยู่ในรถ ลูกชายเขาก็เห็นสมุดของฟรานซ์ และจากนั้นลูกชายก็พูดเป็นภาษาเฮาซาให้พ่อของเขาฟัง จากนั้นเขาก็บอกฟรานซ์ว่าเธอชื่ออะไรล่ะ ซึ่งเธอก็บอกว่าดิฉันชื่อฟรานซ์ค่ะ และจากนั้นชายคนนั้นก็บอกว่าฝรั่งเศสจงเจริญ ในขณะที่เธอมองไปที่หน้าต่างรถ ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ฟรานซ์มาที่คาเมรูนเป็นครั้งแรก สาเหตุที่เธอมาที่นี่ก็เพราะพ่อของเธอเป็นตำรวจให้กับแคเมรูน ซึ่งในตอนนั้นยังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส จากนั้นโปเต้และพ่อก็ไปฉี่ ส่วนแม่ก็ทำขนมปังทาเนย เธอมอบให้พ่อและพ่อก็ขอแยมด้วย และแม่ก็มอบขนมปังให้เธอ จากนั้นเธอก็มอบขนมปังให้โปรเต้ และโปรเต้ก็มอบแอปเปิลเขียวให้เธอในขณะที่แม่ดูอยู่ จากนั้นโปรเต้ก็ไปหยิบมดมาใส่ขนมปัง จากนั้นฟรานซ์ก็มอบแอปเปิลให้โปรเต้ และจากนั้นโปรเต้ก็บอกว่าหากทำตัวดี เขาจะพาฟรานซ์ไปหาครอบครัวของเขา และจากนั้นเขาก็มอบขนมปังให้ฟรานซ์ และทั้งสองก็กินกันอย่างอร่อยอร่อย จากนั้นพวกเขาก็ขับรถพ่อแม่คุยกัน แต่แล้วก็เกิดอะไรขึ้น แต่ทั้งสองก็หัวเราะออกมา ส่วนฟรานซ์และโปรเต้ก็นั่งอยู่ในรถ ส่วนแม่ก็ดูประเทศนี้ และเธอก็เห็นหุบเขาบินดิฟ จากนั้นพวกเขาก็มาถึงบ้าน จากนั้นโปรเต้ก็พาฟรานซ์และแม่ก็ลงจากรถ วันต่อมาพ่อก็มาอุ้มตัวของฟรานซ์ เขาบอกว่าพ่อจะไม่อยู่ ส่วนภรรยาก็มาหาเขาและหอมแก้มเขา และจากนั้นเขาก็บอกให้โปรเต้ดูแลลูกเมียเขาด้วย และจากไปในที่สุด ในเย็นวันนั้นแม่ก็สั่งให้เขาไปเอากาแฟมาให้ ซึ่งเขาก็ทำและก็เสิร์ฟให้แม่ ส่วนลิงก็กินกล้วยอยู่ และเขาก็เตะมันไปในที่สุด ในช่วงนอนกลางวัน ฟรานซ์ได้แอบออกมาจากที่บ้าน ในขณะที่พวกผู้หญิงกำลังแต่งตัวอยู่นั้น พวกเธอก็เห็นฟรานซ์ ส่วนพ่อก็ออกไปลาดตระเวน ต่อตัดมาที่สุสาน ฟรานซ์ได้สงสัยและบอกแม่ไปว่าแม่คะทำไมพวกเยอรมันแพ้สงครามในฝรั่งเศส ซึ่งแม่ก็บอกว่าใช่ และฟรานซ์ก็บอกว่าทำไมร่างของพวกเขาถึงถูกฝังไว้อยู่ที่นี่ และแม่ก็บอกไปอีกว่าแม่ก็ไม่รู้ค่ะ และในคืนนั้นโปรเต้ได้บอกว่าจะเอาน้ำมันตะไคร้หอมไหมครับ คุณผู้หญิง ซึ่งเธอก็ไม่เอา และจากนั้นโปรเต้ก็ออกจากห้องไปในที่สุด พอเขาออกมาข้างนอก เขาได้หลับทันที ส่วนพ่อก็ร้องเพลงให้ลูกน้องฟัง ซึ่งทำให้ลูกน้องเขาเพลิน ส่วนแม่ก็นอนไม่หลับ และโปรเต้ก็พาสาวไปหลับนอน วันต่อมาฟรานซ์ได้เห็นบาทหลวงกำลังคุยกับโปรเต้ จากนั้นเธอก็บอกว่าโปรเต้พาฉันกลับบ้านได้แล้ว และจากนั้นโปรเต้ก็เดินไปหาฟรานซ์และพาเธอกลับบ้าน ขณะกลับพวกเขาทั้งสองก็คุยกัน ซึ่งเขาวางแผนที่จะแต่งงาน และในเย็นวันนั้น ขณะที่ฟรานซ์กำลังทานโจ๊กอยู่นั้น เธอได้บอกให้โปรเต้มากินด้วย และจากนั้นเธอก็ป้อนให้เขา ช่างเป็นภาพที่น่ารักสุดๆ ตกค่ำฟรานซ์มาหาแม่ของเธอ แม่ก็พาเธอเข้ามุ้ง ซึ่งเธอก็เข้า จากนั้นฟรานซ์ก็บอกแม่ว่ามีอะไรหรอ ซึ่งแม่ก็บอกว่าเสียงไฮยีน่าน่ะ จากนั้นเธอก็ไปดูข้างนอกและปิดประตูทุกบาน จากนั้นเธอก็ไปเรียกโปรเต้ในขณะที่ฟรานซ์ดูอยู่ และจากนั้นเธอก็ไปหยิบมีดพื้นเมืองเพื่อไว้ป้องกันตัว แต่แล้วโปรเต้ก็มาหา เธอได้บอกให้โปรเต้ป้องกันที่นี่เอาไว้ ในขณะที่เขาเห็นฟรานซ์ ซึ่งแม่ก็บอกให้เธอเข้าไปนอน จากนั้นเธอก็มอบปืนกลมือให้โปรเต้ โปรเต้ก็บอกว่าแล้วกระสุนล่ะครับคุณผู้หญิง ซึ่งเธอก็มี และเธอก็มอบให้เขา ขณะที่เขาจะออก แม่ก็ไม่ให้โปรเต้ออก และให้เฝ้าที่นี่ และเธอก็บอกว่าเจ้าสัตว์ร้ายนั่นมันจะมาที่นี่ และจากนั้นเธอก็เข้านอน ในขณะที่โปรเต้เป็นยามให้ ส่วนพ่อก็ไปคุยกับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็บอกว่ามันจะมาหาที่นี่ มันเป็นหายนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งทำให้ตัวของพ่อเนี่ยรู้ทันที ส่วนโปรเต้ก็พาฟรานซ์ไปเดินเล่นและร้องเพลงในภาษาเฮาซา วันต่อมาแม่ก็พาโปรเต้กับฟรานซ์มาหาบาทหลวง พอบาทหลวงมาหาแม่ก็บอกว่าสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแอเมลีค่ะ และทั้งสองก็ไปคุยกัน ส่วนฟรานซ์ก็เห็นซากศพของสัตว์ที่โดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ซึ่งเธอก็สงสารมัน ส่วนโปรเต้ที่เห็นวัวที่โดนฆ่าอย่างทารุณ และจากนั้นเขาก็มอบขาไก่ให้เธอ สื่อถึงเรื่องของชีวิตที่ต้องถูกพรากไป ส่วนแม่ก็บอกให้พ่อครัวทำยอร์กเชียร์พุดดิ้ง ครีมคัสตาร์ด และเนื้อต้ม ซึ่งเขาไม่เข้าใจ จากนั้นโปรเต้มาหาและคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเขาบอกว่าเอนอกเขาอ่านออกเขียนไม่ได้ครับ คุณผู้หญิง ซึ่งทำให้เธอโกรธ จากนั้นทำให้เอนอกปวดหัวและออกจากครัวไปในที่สุด ส่วนโปรเต้ก็บอกว่าสงสัยเขาน่าจะมาจากตอนใต้มั้ง ซึ่งมันทำให้ตัวของแม่ตะโกนเป็นภาษาอังกฤษ และเธอก็จากไป ส่วนโปรเต้ก็หัวเราะเพราะสำเนียงฝรั่งเศสของเธอ จากนั้นฟรานก็วิ่งไปหาแม่เธอ ในขณะที่แม่กำลังทำสวนอยู่นั้น เธอได้ตะโกนว่ามีคนมาหา และเป็นไปคาด พอเธอออกมาดูก็พบว่าชายที่มาหา เขาเป็นชายชาวอังกฤษ เขามีนามว่าโจนาธานบูดลีย์นั่นก็เลยทำให้แม่ไปบอกเอนอกให้ไปทำอาหารอังกฤษ ส่วนโปรเต้แม่ก็บอกให้เขาไปเอาไวน์และในคืนนั้นโปรเต้มาและบอกว่าคุณผู้หญิงครับชายอังกฤษคนนั้นเขาใส่ชุดทักซิโดมาครับ ซึ่งท่านก็เลยทำให้เธอรู้ทันที จากนั้นเธอไปเปลี่ยนชุดหล่อนเลยให้โปรเต้มาหาเธอ และจากนั้นเขาก็ช่วย ส่วนฟรานซ์ก็เห็นแม่เธอเต้นกับชายอังกฤษคนดังกล่าว เธอเต้นอย่างสวยงามมาก และจากนั้นทั้งสองก็มาพัก เธอได้บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายในโลก ซึ่งเจ้าของบ้านคนดังกล่าวถูกฝังไว้ที่นี่ สาเหตุก็เพราะก็คือเจ้าของบ้านคนดังกล่าวถูกฆ่าโดยเด็กคนหนึ่ง และจากนั้นโจนาธานก็พาเธอเข้านอน ในขณะที่ฟรานซ์กับคนใช้ดูโจนาธานแต่งตัว ส่วนแม่ที่นั่งอยู่โปรเต้ก็มาหา และบอกว่าให้ผมไปปิดเครื่องปั่นไฟเลยไหมครับ และจากนั้นเขาก็ไปปิดเครื่องปั่นไฟ และพาฟรานซ์เข้านอน วันต่อมาก็มีการต้อนวัวของพวกชาวบ้าน ส่วนฟรานซ์ที่ทำการบ้านอยู่นั้น ในขณะที่แม่นั่งสูบบุหรี่ จากนั้นเธอก็เข้าไปในห้อง พอเธอเข้าห้อง เธอได้นั่งเก้าอี้และมองมาที่โปรเต้ ซึ่งโปรเต้ก็บอกว่าเขาเก็บเตียงแล้ว และจากนั้นเธอก็ไปเย็บผ้าและสั่งให้โปรเต้ไปเติมน้ำ และเขาก็ทำ แต่กลับพบว่าน้ำมันไหลลงมา เขาก็เลยไม่ทำ ส่วนแม่ที่อ่านหนังสืออยู่นั้น ฟรานซ์ก็เรียกให้เธอกลับบ้าน ในขณะที่โปรเต้กำลังอาบน้ำทำความสะอาดอยู่นั้น จู่ๆเขาเห็นแม่ฟรานซ์และฟรานซ์เข้าบ้าน ซึ่งทำให้ตัวเขาเจ็บใจไปในที่สุด ส่วนพ่อก็มองดูหุบเขาดังกล่าว และวาดรูป จัดมาที่โปรเต้จัดโต๊ะเสร็จแล้ว ฟอร์ฟรานซ์ก็เข้ามา และจากนั้นแม่ก็เข้ามากอดเขา ในขณะที่เขาดูอยู่ และจากนั้นทั้งสองก็มีอะไรกัน ส่วนฟรานซ์ก็อ่านหนังสือ และพอเธอกลับมาที่นี่ เธอบอกให้โปรเต้มาหาอาหารให้เธอกิน และจากนั้นเธอก็กินขนมปัง เธอเห็นมดที่กินเศษของมัน จากนั้นเขาก็เล่นเกมกับฟรานซ์และเอนอกก็มาหาพร้อมอาหาร และจากนั้นโปรเต้ก็สอนภาษาเฮาซาให้เธอ แต่แล้วพวกเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง จึงออกไปดู พอออกมาดู พวกเขาพบว่ามีเครื่องบินตก และในคืนนั้นพ่อก็มาคุยกับฟรานซ์ ส่วนโปรเต้ก็คุยกับเพื่อนเรื่องเครื่องบินตก และวันต่อมาที่สอนอพ่อก็เห็นพวกชาวบ้านมาที่นี่ นั่นจึงเลยทำให้เขาออกไปดู เขาพบว่ากัปตันมาที่นี่ และเขาแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อกัปตันเวอร์ดิน และเขาบอกว่าเมื่อวานผมต้องลงจอดหน้าหุบเขาสาเหตุเพราะเครื่องบินมันขัดข้อง ผมสาบานว่าขออยู่ที่บ้านคุณหน่อย ซึ่งพ่อก็ตอบรับ และจากนั้นพ่อก็ได้รู้จักกับเพื่อนของกัปตัน และเขาก็ได้รู้จักกับสองสามีภรรยามาคราน ซึ่งพวกเขามาที่นี่เพื่อมาพักร้อน และจากนั้นเขาก็ได้รู้จักกับเดลพีชเจ้าของไร่กาแฟ ในขณะที่โปรเต้ฟรานซ์และแม่มองดูอยู่ ส่วนแม่กับโปรเต้ก็กำลังจัดของกัน วันต่อมาในขณะที่ฟรานซ์ดูต้นไม้อยู่นั้น จู่ๆเธอก็เห็นรถคันหนึ่ง และเธอก็วิ่งไปหาแม่ ซึ่งคนเหล่านี้มาจากเมืองหลวง แม่มาหาพวกเขา และพวกเขาก็มอบให้ให้เธอ จากนั้นเดลพีชมาหา แต่สุดท้ายพวกเขาก็กลับเข้าเมืองไปในที่สุด ในขณะที่โปรเต้มองดูอยู่ ตกค่ำพวกเขาก็กินข้าวเย็นกัน จากนั้นพ่อก็ไปดูว่าฟรานซ์หลับหรือยัง และพอมื้อเย็นจบแล้ว เดลพีชก็จัดอาหาร และเอาไปมอบให้สาวผิวดำคนหนึ่ง วันต่อมาแม่ก็ได้คุยกับกัปตัน และจากนั้นก็มีคนงานมาที่นี่ ส่วนฟรานซ์ก็ดูอยู่ จากนั้นพวกเขาก็คุยกันในขณะที่พวกคนงานกำลังทำงานอยู่ พอมาถึงช่วงพักเที่ยง เพื่อนสาวคนหนึ่งก็บอกว่าเขาหล่อนะ ซึ่งนั่นก็คือโปรเต้ ส่วนเอนอกก็เสิร์ฟกาแฟ พอเดลพีชดื่ม เขาพบว่ารสชาติมันไม่ได้เรื่อง และต่อว่าเอนอกด้วยความเสียเสียหายหาย แต่ทีนี้ก็ตามกัปตันก็มอบเหล้าให้เขา ในขณะที่โปรเต้เล่นกับฟรานซ์ วันต่อมาพ่อมาหาลุคและมอบเสื้อให้เขา และจากนั้นลุคมาหาและทั้งสองก็คุยกัน ที่ห้องแม่ก็เห็นลุคโกนหนวด และจากนั้นพวกเขาก็ไปเล่นเปตอง ซึ่งเป็นกีฬาของชาวฝรั่งเศส ส่วนลุคก็อ่านหนังสือที่มีเนื้อหาเหยียดเชื้อชาติ ในคืนนั้นพวกคนใช้ก็เล่นเปตองกันอย่างสนุกสนาน และพอพ่อมาหาฟรานซ์พ่อก็พาฟรานซ์เข้าห้อง แต่พบว่าแม่มีข่าวร้ายจะมาบอก จากนั้นพวกเขาก็ไปหาหมอและพาหมอมาที่นี่ ซึ่งคุณแมนชาร์ดนะครับได้บอกว่าภรรยาผมป่วย แต่แล้วลุคก็มาและบอกว่าทำไมไม่พาหมอผิวขาวมาที่นี่ ซึ่งภรรยาของเขาอาการก็แย่ลงมาก แต่โชคร้ายที่หมอไม่รักษาให้เธอ และเขาก็ออกจากที่นี่ไปในที่สุด วันต่อมาพ่อก็พาคุณมันชาร์ดกลับไปที่ฝรั่งเศส ส่วนลุคที่กำลังอาบน้ำอยู่นั้น จู่ๆโปรเต้ก็เห็น เขาบอกว่าที่นี่มันห้องน้ำส่วนตัวหรือไง ซึ่งเขาก็รู้และแม่ก็เห็นเขาแก้ผ้า และจากนั้นเขาก็เปลี่ยนชุด พอเขาแต่งตัวเสร็จแล้ว เขาก็ไปอ่านหนังสือที่มีเนื้อหาเหยียดสีผิวให้แม่ฟรานซ์ฟัง ซึ่งมันทำให้เธอหัวเราะ และจากนั้นพวกเขาก็กินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อยลุกมาที่นี่และหยิบผลไม้และก็นั่งบนเก้าอี้ และจากนั้นทั้งสองก็มองหน้ากัน ในคืนนั้นแม่ก็ออกมาสูบบุหรี่ข้างนอก ส่วนโปรเต้ก็เดินไปอาบน้ำ ในขณะที่ลุกกำลังกินข้าวกับผู้คนใช้ และพอเขาอาบน้ำและกินข้าวเสร็จแล้ว แม่ฟรานซ์ก็บอกให้เขาไปเก็บข้าวของ และเธอก็ไปเข้านอน ในขณะที่โปรเต้เก็บข้าวของอยู่นั้น จู่ๆลุคก็มาดู พอโปรเต้เดินเข้ามาลุคได้บอกว่าออกไปจากที่นี่และไปเลียตีนบอสแกได้เลย และแกมันก็เป็นเพียงแค่ไอ้มือชั้นต่ำตัวหนึ่งที่ทำงานให้พวกคนขาวส้มๆเหี้ยๆพวกนั้น พอเขาได้ยินลุคก็เข้ามาบีบคอเขา แต่เขาก็สู้กลับ และจากนั้นเขาก็ผลักลุคออกจากบ้าน และมันทำให้ลุคออกจากที่นี่ไปในที่สุด จากนั้นเขาก็ไปหาแม่ฟรานซ์และเขาก็จากไป ขณะที่ฟรานซ์หลับอยู่ วันต่อมาฟรานซ์ได้นอนตักแม่ และจากนั้นพ่อก็มาหาแม่ เขาบอกว่าลุคออกแล้วเหรอ ซึ่งแม่ก็บอกว่าใช่ เขารู้ทันทีเลยว่าลุคไม่ได้ลาก่อน หลายวันผ่านไปไวเหมือนโกหก ฟรานซ์ได้ฝึกขี่ลา โปรเต้ก็ดูพระอาทิตย์ตกดิน ส่วนพ่อและแม่ก็พักผ่อนกัน และจากนั้นเราจะได้เห็นคนละหมาดตามธรรมเนียมของชาวมุสลิมในแอฟริกากลาง ในคืนนั้นโปรเต้มาดับเครื่องปั่นไฟ แต่แล้วฟรานซ์ก็มาที่นี่ เธอบอกว่าไอ้นี่ร้อนหรือเปล่าล่ะคะ จากนั้นโปรเต้ก็จับและฟรานซ์ก็จับ และพบว่ามันร้อนมาก และมือของโปรเต้ก็พองเช่นเดียวกัน แต่เขาไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น เพราะนี่คือสัญชาตญาณของนักรบ สัญชาตญาณของชาวแอฟริกา ลูกผู้ชายที่ดีของชาวแอฟริกา วันต่อมาพวกคณะนักบวชก็ขึ้นเครื่องบินกลับประเทศฝรั่งเศส ในขณะที่ฟรานซ์และพ่อแม่ดูอยู่ และจากนั้นชายคนนั้นก็ถ่ายรูปให้และบินจากไป ในขณะที่ฟรานซ์พ่อแม่และชาวบ้านดูอยู่ ตัดมาที่ปัจจุบัน ชายคนนั้นได้บอกว่าลูกชายผมชื่อว่าซาวา ภรรยาผมชื่อว่าซาวา ส่วนผมเมงโก เมงโกเป็นชื่อเล่นของผม จริงๆแล้วผมมีนามว่าวิลเลียมเจปาร์ค ผมเป็นชายชาวแอฟริกันอเมริกัน เกิดที่นิวออร์ลีน แต่ผมย้ายมาที่นี่ เพราะผมต้องการเดินตามรอยวิถีของชาวแอฟริกันแบบแท้ๆ และจากนั้นฟรานซ์ก็บอกว่าชาของคุณหลับแล้ว และจากนั้นลูกชายเขาก็อยากกินแฟนตา และจากนั้นพวกเขาก็ขับต่อไป ส่วนฟรานซ์ก็บอกว่าพอดีฉันจะไปอยู่ที่โดราสักสองสัปดาห์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะกลับไปที่ทางเหนือ และจากนั้นเขาก็พาลูกชายเขาไปหาแม่ในขณะที่ฟรานซ์ดูอยู่ และจากนั้นเขาก็พาฟรานซ์ไปส่งที่โรงแรม พอมาถึงเขาได้ดูลายมือของฟรานซ์ วันต่อมาฟรานซ์กำลังจะกลับไปที่ฝรั่งเศส ส่วนของทั้งหมดก็ถูกส่งไปขึ้นเครื่องบิน และเครื่องบินก็ออกจากรันเวย์ไปในที่สุด ส่วนพวกคนงานก็ไปคุยกัน จากนั้นพวกเขาก็ไปฉี่ แต่จู่ๆฝนก็ตกลงมา นั่นก็เลยทำให้พวกคนงานทั้งสามกลับบ้านทันที และภาพยนตร์เรื่อง Chocolat ดินแดนโลกไม่ลืม ก็จบบาริบูรณ์ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้คะแนนจากทาง ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดสาม คะแนนเต็ม สิบ Rotten Tomato หกสิบเก้า คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย Letterboxd สามจุดแปด เต็ม ห้า และ Home Film Critic เก้าจุดเจ็ด คะแนนเต็ม สิบ นะครับ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย